ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เช้าวันนี้ก็ทำบุญตักบาตรเช่นเคยค่ะ ขอให้ทุกท่าน ได้รับผลบุญกุศลที่น้อยทำในครั้งนี้นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ วันนี้ก็หลังจากทำบุญเสร็จแล้ว น้อยก็ได้เอาเด็กๆออกมาเล่นนะคะ เด็กๆออกมาเล่นทำความสะอาดไปด้วย ดูเด็กๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านของน้อยมันไม่ใช่ระบบปิดที่ ที่แบบว่าจะให้เด็กๆเล่นอย่างสบายใจ มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าประตูบ้านน้อยมันไม่มี น้อยก็ต้องทั้งทำความสะอาด เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนทรายแมวให้กับเด็กๆ แล้วก็หันมาดูเด็กๆไปด้วยค่ะ แต่เด็กๆก็อยู่ในระยะสายตาของแม่น้อยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ น้อยดูแล น้อยดูแลเด็กๆได้อย่างดีค่ะ ไม่ให้เขาวิ่งออกไปตรงถนนได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบุญหนุนนะคะ บุญหนุนออกมาวิ่งเล่นซุกซนก่อนเพื่อนเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นน้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตา อ่า ผ่านทางคุณครูนุกมานะคะ ที่ให้อ่าน้อยได้ไปซื้อขนมค่ะ ได้ไปซื้อขนมมาขาย เพื่อที่จะมีกำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ มาไว้ดูแลให้กับบ้านสามบุญ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างค่ะ ถึงจะได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็จะสะสมไว้นะคะ เพื่อดูแลเด็กๆค่ะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็เด็กๆลูกของแม่เหมียวค่ะ ก็ได้ค่าวัคซีนไปไปทำให้กับเด็กๆแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้น้อยก็จะได้เดินทาง ไปเอาบุญมีนะคะ บุญมีก็ได้ทำหมันเรียบร้อยแล้วค่ะ น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ในความเมตตา ทุกท่านค่ะ ที่ให้ความเมตตากับบ้านสามบุญนะคะ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ หลังจากเด็กๆอ่า กินกินอิ่มแล้วน้อยก็จะได้เดินทางไปทำธุระนะคะ ที่อำเภอศรีธาตุค่ะ ระหว่างการเดินทางก็จะมีฝน ฝนตกลงมาค่ะ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ มันก็จะมีน้ำเอ่อถนนบ้างนะคะ น้อยก็ค่อยๆขับไปนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันล้นถนนมานะคะ น้อยก็จะค่อยๆขับไปค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือขากลับค่ะ ขากลับน้ำมากกว่าเดิมเลยค่ะ ก็จะล้นถนนมากกว่าเดิม น้อยก็ค่อยๆขับไปนะคะ เพราะว่ายางรถข้างหน้าน้อยก็ไม่ค่อยดีแล้ว น้อยก็ อ่าขับด้วยความระมัดระวังค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีหลุมมีบ่อไหม เพราะว่าน้ำมันล้นถนน ถ้าว่าเกิดอะไรไปก็ น้อยก็ไม่มีใครดูแลเด็กๆนะคะ น้อยก็ต้องต้องไปด้วยความปลอดภัยอย่างนี้ค่ะ ไปด้วยความระมัดระวังนะคะ ค่ะ ฤดูฝนก็ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหน ให้ระมัดระวังนะคะ มีความปลอดภัยทุกท่านนะคะ ค่ะดูค่ะ น้ำน้ำขากลับนะคะ น้ำจะเยอะกว่าเดิมมากเลย เป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ ท่วมข้าวเกษตรกรแถวบ้านน้อยหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าฤดูฝนมาก็มาเยอะขนาดนี้ เกษตรกรก็จะเดือดร้อนอย่างนี้นะคะ ค่ะ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ไม่ค่อยได้ผล อ่า ราคาก็ไม่ค่อยดีค่ะ ค่ะ ก็ต้องทำใจนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะ หลังจากกลับมาบ้านก็รีบมาดูเด็กๆเลยค่ะว่า อ่า เด็กๆนอนยังไงนะคะ มนุษย์แม่นะคะ ห่วงลูกนะคะ เพราะว่าเขามีฝนตกเขาก็นอนกอดกันอย่างนี้นะคะ กอดกันก็จะอุ่นดีค่ะ เห็นไหมคะ อย่างพี่บุญหลายค่ะ พี่บุญหลายก็นอนกอดกับน้องๆค่ะ มีความอบอุ่นระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ แม่ก็มาดูแล ดูแลเสร็จก็ ดูแลเสร็จก็ไปนั่งเล่นนะคะ นั่งเล่น นั่งเล่นแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ น้อยก็ได้ออกไปบ้านคุณครูนุกค่ะ เอาผ้าถุงไปไลฟ์สดขายนะคะ น้อยก็ได้รับความเมตตานะคะ จาก ทุกท่านที่สนับสนุนผ้าถุงน้อยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านสนับสนุนมาในครั้งนี้ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ ผ้าถุงก็มีแต่ลายสวยๆนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่าท่านใดสนใจก็ทักไลน์ได้นะคะ เพราะว่าลายสวยๆยังยังคงมีอีกค่ะ แล้วก็ญาติๆก็ทอมาเรื่อยๆค่ะ ทอมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็ไปแอบถ่ายเหมียวเล็กที่บ้านคุณครูนกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เหมียวเล็กแล้วก็พี่ถุงทองด้วยค่ะ ไปแอบถ่ายมา เห็นท่านอนแบบสบายใจก็ไปแอบถ่ายมานิดนึงให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสามบุญนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ